สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ M นกเขาใหญ่มารีวิวนะครับ กรงเพาะที่เพาะไว้นะครับ4คอกนะครับ ออกไข่3คอกนะครับ แต่เกิดผลสำเร็จได้แค่คอกเดียวนะครับคอก3กุ๊กนะครับ ได้ลูกโทนนะครับ อายุประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ไม่ค่อยได้กลับมา นี่กลับมาแม่เขากกไว้ ถ่ายรูปไม่เห็นนะครับ วันนี้ออกมาให้เห็นชัดเลยนะครับ เกิดผลสำเร็จแล้วนะครับ3กุก ได้ลูกคอกแรกนะครับ นี่แม่เขานะครับอยู่ในกรงอยู่ในรังนะครับ กับลูกนะครับ โอเคครับไม่กวนมันแล้วนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม M นกเขาใหญ่มาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ